คนเฮาถ้าพอมีความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าคู่คนคู่ประเทศก็ได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข เกษตรพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนขนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมื่อหอมขาวของกินบ้านเฮามีแผวบ้านเฮาบ้าถั่ว จิ้นส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วเจิญมากาดนัดมอกอ ของกิน ปื้นเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปู ใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด-19 เริ่มวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป กับหน้าสีเขียวครอบครัวมก สปะของดีบ้านเฮาตึงก้าไม้พันดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองก็วันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ 053 040228 แล้วพบกันนะเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคุตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยกับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกันหูก่อนหูตันป้องกันได้เจ้า ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ยังอยู่พร้อมกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงสุนีจันทร์สกาวท่านอาจารย์จากภาควิชาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาอู้คุยกันต่อสมุนไพรสำหรับผิวหนังนะเจ้านอกจากสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกน้ำแล้วก็แผลสดแล้วแผลฟกช้ำเคล็ดขัดยอกแล้วยังมีสมุนไพรสำหรับผิวหนัง กรณีอื่นๆแถมนะเจ้าเรียนเจิญต่อเจ้าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงสุนีจันทร์สกาวเรียนเชิญต่อเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
เจ้า ก็ตอนนี้ก็ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะเจ้า
เจ้า
พอหน้าฝนการเปลี่ยนแปลงของอากาศอย่างเงี้ยเจ้าหรือว่าบางทีก็มีตัวกระตุ้นอื่นเนาะบางคนก็จะ เป็นผื่นขึ้นมา อย่างถ้าภาษาไทยก็ฮ้องลมพิษนี่นะเจ้ากับเมืองเหมือนจะฮ้องว่าหมื่นใช่ปะเจ้าคุณจันเทียน
แม่น แม่นเจ้าเป็นหมื่น
เจ้าก็ถ้าเป็นหมื่นหรือว่าลมพิษเนี่ยนะเจ้าก็ สมุนไพรที่ได้ผลดีตัวหนึ่งเลยก็คือใบพลูที่เอามากินกับหมากเนี่ยเจ้า
อ๋อเจ้า
เพราะว่าในปูมันจะมีสาร ที่มีกลิ่นเนาะเป็นน้ำมันหอมระเหย อย่างเช่น อย่างถ้าเป็นองค์ประกอบบางคนถ้าอยากรู้ก็คือเป็นยูจีนอลชาวิคออย่างเงี้ยเจ้ามันก็จะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบก็จะบรรเทาอาการแพ้ผื่นคันได้ดีหรือแม้กระทั่งพวกแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างเงี้ยเจ้าก็ใจได้ดีนะเจ้าแล้วก็คนที่เป็นหมื่นหรือเป็นลมพิษเนี่ยปูเนี่ยจะใจได้ผลค่อนข้างดีเลยเจ้า
ปูตี้อุ้ยเปิ้นกินกับหมากเนี่ยกะเจ้าเนาะ
เจ้า
ใบมันจะหนาๆน้อยมันก็เจ้าจานเจ้า
ขอแบ่งเปิ้นมาหน่อย
ใบมันหนาๆน้อยเนาะรู้สึกใบมันจะหนากว่า
เจ้า เจ้า
นะเจ้าแล้วก็มันขึ้นตามหิมหัวอุ้ยมันปลูกอะเจ้า
ก็
ก็อ๋อมีสรรพคุณ
เจ้าขอแบ่งจากพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนาะ
เจ้า
มา ตำผสมกับเหล้าขาวก็ได้เจ้า
เจ้า
แล้วก็เอาน้ำที่ได้เนาะมาทาบริเวณที่มีอาการผื่นคันบอกว่าจะผื่นคันจากลมพิษกาหรือว่าจากแมลงสัตว์กัดต่อยใจได้เจ้า
อืมเจ้า
ทาเจ้าเย็นอย่างเงี้ยเนาะ
เจ้าบ่เมินก็หายแล้วเอ้เนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้า
หายได้ผลดีแต่ข้อเสียของ สารสกัดที่ได้จากปูที่เราเอาไปแช่แอลกอฮอล์เนี่ยเนาะแล้วเราเอา น้ำที่ ได้มาเนี่ยมาทา มันจะ ทำให้ผิวหนังเราติดสีหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเราหยุดยาแล้วเดี๋ยวสีที่ผิวมันก็จะกลับคืนเหมือนเดิมเจ้าบ่ต้องตกใจ แต่บางคนพอทาเสร็จเห็นคราบแล้วจะตกใจนิดนึง
อืม <laughs> มันจะเป็นออกสีเขียวๆค่ะถ้าท่านชนะเป็นสี
มันจะออกเขียวเข้มๆอะค่ะเขียวเขียวออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะเจ้ามันก็จะเป็นคราบเหมือนบางคนก็จะรู้สึกเหมือนผิวมันดำๆอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อ <laughs> เจ้า
จริงๆแบบเป็นอย่างเดียวพอเราหายเดี๋ยวสักพักเราหยุดยาอาการตรงนั้นคือสีผิวมันก็จะกลับไปเหมือนเดิมเจ้า
เจ้าอ๋อ
เจ้า
ใบพลูหรือว่าปูเอ๊ะนะเจ้าเนาะกินกับหมาก
เจ้า เจ้าคือ
ต้องเอาไปสกัดหรือว่าตำด้วยแอลกอฮอล์ตะอันแม่นกะเจ้าอาจารย์เจ้า
ปลูกก็จะ ตำให้ละเอียดแล้วก็ผสมเหล้าเข้าไปแจ้ไว้สักกำเนี่ยนะเจ้าแล้วก็เอาน้ำที่ได้เนี่ยเจ้ามาทาเนาะ
อืมเจ้า เป็นผื่นหรือว่าหมื่นนะเจ้าเป็นหมื่นหรือว่าลมพิษนะเจ้าตามบ้านเฮาเนาะ
เจ้า
อันนี้ช่วยได้
แล้วก็ ใจกับพวกแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้เจ้า
อ๋อใช่เวลาอะหยังก็เพิ่งมันมาต่อยเอ้เนาะหรือมาปี้เอ้เจ้าได้แม่นก็เจ้า
เจ้า
อย่างพวกเพิ่งพวก
ได้เจ้า
อันช่วงหน้าฝนก็จะมีพวกมดพวกแมลงเนาะบ้านเฮาฮ้องแมงเอ้เนาะมันจังมา
เจ้า เจ้า
จี้ล่นจี้ล่นเนี่ยนะเจ้าเตื้อมันเป็นหมื่นขึ้นมาเนาะเป็นผื่น
ได้
อย่างเงี้ยนะเจ้าอันนี้ใช้ใบพลูได้เนาะเจ้า
เจ้า
นอกจากนั้นล่ะเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
นอกจากนั้นพวกแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างเงี้ยเสลดพังพรได้เจ้า ได้เป็นตัวเมียตัวผู้เลยเจ้า
อืม อืมเจ้า
เสลดพังพรตัวเมียของพญายอเนาะที่เราเอาไปใส่ในแกงแคตัวอย่าเจ้า
อ๋อเจ้า
เสลดพังพรตัวผู้นี่เรามากินนะเจ้าที่มันจะมีหนาม
อ๋ออ๋อเจ้าตัวผู้มีหนามเจ้า
เจ้าก็จะบรรเทาอาการอักเสบจากพิษพวกแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างที่คุณแสงเทียนว่าคือพวกผึ้งพวกแตนพวกมดอะไรอย่างเงี้ยได้เจ้า
อ๋อเจ้า
ถ้าสมมติว่าฉุกเฉินเนาะยังโดนผึ้งหรือโดนแตนโดนต่อต่อยเนี่ยมันจะเจ็บมากก็ แบบเอา ถ้าที่บ้านมีก็เด็ดมาเลยเอาใบมาเลยค่ะเอามาขยี้ขยี้แล้วก็ทาที่แผลก่อนก็ได้นะเจ้าหรือว่าถ้าจะตำก็ตำเสร็จก็มาพอกแผลเลยก็จะช่วยลดอาการคันอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า โอ้มันน่าเชื่อเนาะคันอักเสบ
เนาะ
เปิ้นบอกว่าอันเอาไว้ไล่งูอีหล่อแต่บ่ใจ้แม่นก็เจ้าอาจารย์เจ้า
<laughs> โดยชื่อนะเจ้า
เป็นความเชื่ออ๋อ
ก็อัน นี้ก็บ่แน่ใจว่า เป็นความเชื่อหรือว่ามีข้อพิสูจน์ได้หรือเปล่าอันนี้ก็บ่แน่ใจอะนะเจ้าว่าถ้าไปไล่งูอะนะเจ้า
<laughs> เจ้า
แต่ว่าแน่ๆเลยที่ใช้ได้ผลดีแน่ๆก็คือพวกแมลงสัตว์กัดต่อยทั้งหลายนะเจ้า
เจ้าเสลดพังพรตัวแม่ไอ้ตัว
เจ้า เป็นตัวผู้ตัวเมียเลยนะเจ้า
เจ้าตัวผู้ตัวเมียนะเจ้า เอ๊ะมันมี
หรือในครัวเรือนเจ้าจะมีตำลึงเนาะตำลึงหรือผักแคบที่เรามาทำกับข้าวเนี่ยก็มีสรรพคุณในเรื่องของบรรเทาอาการแพ้อักเสบจากพวกแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าโดนพืชพิษบางอย่างอย่างเงี้ยเจ้ามันเพราะว่ามันมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบได้ดี
เจ้าอ๋อผักแคบเนี่ยนะเจ้าตามหิมหัวบ้านเฮาผักตำลึงเนาะกำไทยเปิ้นว่าตำลึงเจ้า
เจ้า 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 เนาะ เจ้า อย่างเช่นเราทำสวนอยู่เนาะโดนยุงกัดกาหรือว่าโดนพวกมดพวกแมงเนี่ยก็เอาใบตำลึงหรือใบผักแคบเนี่ยเด็ดมาเอาล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็บี้ๆหรือจะไปตำก็ได้นะเจ้า ถ้าจะตำก็ผสมกับน้ำนิดหน่อย เพื่อที่จะให้มันคั้นเอาน้ำออกมาง่าย แล้วก็เอาน้ำมาทาบริเวณที่มีอาการอักเสบคันจากพวกแมงสัตว์กัดต่อยอย่างนี้เจ้าก็ได้ผลดีเหมือนกันนะเจ้า
เจ้า โอ้ประเภทนี้มีนักเหมือนกันนะเจ้าแมลงสัตว์กัดต่อยแหมอย่างที่หันเนาะกับบ้านเฮามีอย่างเจ้าท่านอาจารย์เจ้าอาจารย์มาว่า
เจ้า
<laughs> เออป้าอุ้ยแม่อุ้ยเปิ้นใจอย่างก็เวลายุงโคบะเจ้าท่านอาจารย์เจ้า ขมิ้น
ขมิ้น
อ้าวเนาะ
ขมิ้นก็ได้เจ้าได้ตึงที่เป็นผงแห้งหรือว่าจะเป็นเง่าสดก็ได้ถ้าเป็นเง่าสดก็หักแล้วก็มาทาหรือเวลาที่บ้านไหนเลี้ยงหมาแมวมันจะมีเห็บมีหมัด
ขมิ้น
แล้วเวลาไปโดนมันจะคันมากเลยอ่ะนะเจ้าก็
เจ้า
ขมิ้นชันก็พอช่วยได้ ในการดูแลเบื้องต้นนะเจ้า
อืมเจ้าแต่ที่เนี่ยเป็นยุงคบเนี่ยเป็นหมื่นขึ้นมาเอ้นะเจ้าเนาะอาจารย์เนาะ
เจ้า
ก็ยิ่งเก่ายิ่งคันมันก็จะเป็นหมื่นขึ้นมาอันอุ้ยเพิ่นก็จะล่นไปเอาอย่างว่าขมิ้น
เจ้า
เนาะหักเอามาถูถูเจ้า
หรือหัวหอม
หัวหอมหอมบัวกับเจ้าท่านอาจารย์เจ้า หรือว่าหอมหัวใหญ่เจ้าอาจารย์เจ้า
หอมบัวเจ้า
อ๋อ หอมแดงนี่ก็ได้กับเจ้าหอมบัว
ใช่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 ค่ะ
เจ้าที่เฮาเอามาเยกินเนี่ยนะเจ้าเนาะ
เจ้าก็ในครัวเนาะมันจะมีอยู่ละขมิ้นหัวหอมอย่างเงี้ยเจ้าถ้าเราบ่มีสเลดพังพรมีอย่างเงี้ยใจได้เจ้าพวกแมงสัตว์กัดต่อยอย่างเงี้ยเจ้าบรรเทาอาการได้
เอามาเยอะได้ <laughs> อืม
ดีเลยค่ะ
ทาถูไปเลยเนาะ
เนาะ
หอมเตรียมได้กับเจ้าท่านจารย์เจ้า
เจ้า อ๋อหอมเตรียมบอกค่อยมีข้อมูลด้านนี้เท่าใดนะเจ้าแต่ว่าหอมบัวหอมแดงอย่างเงี้ยเจ้าก็จะมีข้อมูลในการบรรเทาอาการพวกนี้ได้ดี
<laughs> แห้งไปก่อน เออ เจ้า พูดถึงขมิ้นนะเจ้าท่านจารย์เจ้าเวลาเมื่อยิงเฮาอันอย่างเราใครคือผิวงามเนาะเพิ่นก็ใช้อันขมิ้นเนี่ยเจ้าขมิ้นเป็นผงนะเจ้าอาจารย์เจ้า
เจ้า
แล้วเพิ่นเอาผสมน้ำเห็นหน่อยก็ว่าเพิ่นก็ทาผิวอีเนาะ
เจ้า อืม
อุ้ยเหลืองไปทั้งตัวเนาะ สักกึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเพิ่นไปอาบน้ำมาผิวเพิ่นพองใสอ่ะเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
เจ้า
แต่ว่า
เจ้าว่าขมิ้นก็จะมีฤทธิ์ในการบรรเทาอาการคันอักเสบของผิวหนังและนอกจากนั้นก็จะบำรุงผิวด้วยนะเจ้าเพราะว่าถ้าพูดถึงสมัยนี้ขมิ้นชันก็จะมีข้อมูลในเรื่องของฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะช่วยดูแลผิวแล้วก็นอกจากนั้น จะป้องกันแสง UV ได้เจ้าก็เหมือนเป็นสารกันแดดในอย่างเงี้ยเจ้า นั้นถ้าอย่างสมัยก่อนที่เปิ้น ใช้ขมิ้นขัดผิวแล้วก็ล้าง ล้างทำความสะอาดด้วยมะขามเนี่ยก็จะเหลือน้อยๆ ตี้ติดเคลือบกับผิวอยู่ ก็จะบำรุงผิวแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดได้ตวยเจ้า
อ๋อ เป๋นภูมิปัญญาแต๊ๆ เลยนะเจ้าท่านอาจ๋ารย์เนาะ
เจ้า ทำหื้อผิวสวยค่ะ
<laughs> กำนี้เฮา แสงเทียนจะลองเยียะก่อยสักกำนึ่งเนาะ อ๋อ ทาขมิ้นผงก่อน อี้มันก่อเจ้าท่านอาจ๋ารย์เจ้า สักกำเนาะ เฮาก็ค่อยอาบน้ำ แล้วขัดด้วยบะขามเปี๊ยะนี่ก่อเจ้า
มะขาม เจ้า
อ๋อ บะขามเปี๊ยะตี้ท่านอาจ๋ารย์อู้ว่าแก้ไอ แก้หยังเขาก่อนนั่นนะเจ้า
เจ้า คราวตี้แล้วเฮากิ๋นเนาะ แต่จริงๆ มะขามก็เมื่อก่อนเปิ้นก็เอาไปใช้สำหรับชำระล้างผิวหนังอย่างเงี้ยเจ้า
เจ้า บะขามเปี๊ยะตี้เปิ้นเอาขายเนี่ยนะเจ้าท่านอาจ๋ารย์เนาะ
เจ้า
เฮาก็เอามาเหียน้อยเอี้ยก่อเจ้า
เจ้า ก็กรดในมะขามก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวตวยนะเจ้า
เจ้า ผิวพรรณผ่องใสเนาะ โอ้ เปล่งนวลเนาะ ขาวนวลงามเนาะ เพราะว่าบางคนเปิ้น อัน มาลูกหลานเปิ้นตั๋วน้อยๆ เปิ้นก็จะขัดผิวเนี่ยด้วยขมิ้นเอี้ยเจ้า เฮาผ่อในละครนะเจ้า <laughs> แต่ว่าในความเป๋นจริงนี่ก็ทำได้แม่นก่อเจ้าท่านอาจ๋ารย์เจ้า อ๋อ เจ้า เป๋นภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาเจ้า
เจ้า
เดี๋ยวไว้คราวหน้าเฮามาอู้กั๋นเรื่องนี้สักครั้งบ่เจ้า
ดีเจ้า ท่านอาจ๋ารย์เจ้า
ในเรื่องก๋านดูแลผิวเนาะ
เจ้า นอกจากนั้นล่ะเจ้า ท่านอาจ๋ารย์เจ้า ในช่วงนี้
ก็มองว่าเมื่อกี้เฮารักษาอาก๋านจากแมลงสัตว์กัดต่อยไปแล้ว พอช่วงนี้เป๋นหน้าฝน เริ่มมียุงมาละ
แม่น
ยุงก็ก่อหื้อเกิดโรคหลายโรคเนาะ บ่ว่าจะเป๋นพาหะพวกนำโรคจะไข้เลือดออกหรืออะไรเงี้ย ถ้าอย่างยุงก้นปล่องก็เหมือนไข้มาลาเรีย เจ้าก่อเจ้า
แม่นเจ้า
ยุงลาย ยุงรำคาญเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ แล้วแต่แต่ละพื้นที่เลยอะนะเจ้า ต๋อนนี้ก็ต้องควบคุมทั้งแหล่งกำเนิด ต้องทำลายยุงเพื่อบ่หื้อมันแพร่กระจายของโรค แต่ในขณะเดียวกั๋นนะเจ้า บ่หื้อยุงกัด คือบางทีเฮาบ่สามารถที่จะป้องกั๋นว่าบ่หื้อมียุงเลยอะ
เจ้า
เฮาสามารถป้องกั๋นยุงได้ ซึ่งถ้าในปัจจุบันเนาะ ตี้นิยมกั๋นก็จะเป๋นสารเคมีตี้มีฤทธิ์ไล่ยุง ซึ่งมันเป๋นสารสังเคราะห์ แล้วสิ่งตี้กังวลก็คือในเรื่องความปลอดภัยต่อสุขภาพของเฮา นั้นสมุนไพรก็เลยเป๋นอีกทางเลือกนึ่งเจ้า ถ้าอู้เถิงสมุนไพรตี้ใช้ไล่ยุงเนาะ ก็นึกเถิงสมุนไพรตี้มันมีกลิ่นทั้งหลายอะเจ้า หลายๆ ตั๋วใจ๊ได้เจ้า อย่างเอาพืชอู้เถิงในกลุ่มส้ม ถ้าสมัยก่อนต๋ามภูมิปัญญาเปิ้นก็เวลากิ๋นส้มเสร็จเนาะ เปิ้นก็จะเอาเปลือกส้มไปตากแห้ง เสร็จแล้วก็เอาเปลือกส้มนั้นไปเผากับไฟเนาะ ควันไฟกับสารหอมระเหยตี้อยู่ในส้มก็จะจ้วยแบบไล่ยุงไปได้
เจ้า
อันนี้คือสมัยก่อนที่เปิ้นใจ๊กั๋น
เปลือกส้มเขียวหวานเนี่ยกะเจ้า
แต่ถ้าอู้ถึงในปัจจุบันเจ้าเปลือกส้มเขียวหวานส้มเจ้าที่เรากินกันเมื่อก่อนเปิ้นก็
อ่ะ
เก็บเปลือกไว้
เจ้า อ๋อ
เจ้าแต่ถ้าในปัจจุบันการที่ เผา หรือจุดไฟในลักษณะนี้มันเหมาะสำหรับพื้นที่เปิด อย่างเมื่อก่อนเปิ้นก็มาจุดกันตามลานบ้านเนาะแต่ถ้ายังในบ้านมันก็บ่ค่อยเหมาะ มันก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ เกิดอันตรายกับร่างกายได้ถ้าในปัจจุบันใจเราก็บ่ใช้วิธีนี้ละมันก็จะมี พวกสารที่เปิ้นสกัดออกมาจากส้มเป็นน้ำมันอย่างเงี้ยเจ้าน้ำมันหอมระเหยถ้าเราอยากจะใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยเราก็อาจจะ เอามาจุดแบบเหมือนจุดตะเกียงหรือว่าเอาใส่น้ำที่เราต้มแล้วอะนะเจ้าเราเทใส่ในชามอ่างเป็นน้ำร้อนๆแล้วก็หยดพวกน้ำมันหอมระเหยให้สารหอมระเหยมันกระจายออกไปจะอี้ก็ได้เจ้าหรือ
อืม
ถ้าเอาง่ายๆบางคนเปิ้นก็ซื้อผลิตภัณฑ์ ถ้าซื้อเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มสเปรย์มันก็จะมีที่มีองค์ประกอบของน้ำมันหอมระเหยในกลุ่มส้ม เป็นองค์ประกอบ อันนี้ก็ใช้ได้เจ้า
เจ้าบ่อันตรายเนาะถ้าจะหอมดีเนาะเจ้า
เจ้า แต่ข้อเสียก็คือน้ำมันจากส้มมันระเหยเร็วก็คือมันจะอยู่ได้บ่เมินเจ้า
อ๋อข้อจำกัดก็มีเหมือนกันนะเจ้า
เจ้าใจ
เจ้า
มันเวลาเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมันก็จะผสมอย่างอื่นเพื่อให้กลิ่นมันอยู่เมินขึ้นอย่างเงี้ยนะเจ้า
เจ้า
คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมก็คือตะไคร้หอม
แม่นเจ้าอันนี้เคยได้ยินเจ้าจากไข่หอมเนี่ยนะเจ้า
เนาะ เจ้า
เจ้าเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ
เยอะเลยนะคะเจ้า
เจ้า หันป้าอุ้ยแม่อุ้ยผู้สูงอายุเปิ้นแปลงกันเจ้าอาจารย์เจ้า
เพราะว่า มันก็จะมีข้อมูลที่เปิ้นศึกษามาแล้วเนาะเปิ้นก็บอกว่าถ้ายังทำให้มันเป็นรูปแบบที่เป็นครีมอย่างเงี้ยเจ้ามีน้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้ 17% ก็จะป้องกันได้ประมาณ3ชั่วโมง ถ้ามี 14% เปิ้นก็บอกว่ามันก็จะอยู่ได้ประมาณชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าก็คือเนื่องจากว่าตะไคร้หอมมีการศึกษามาค่อนข้างเยอะก็ทำให้มีผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด อยู่ให้เราเลือกเยอะอยู่เหมือนกันบอกว่าจะเป็น รูปแบบที่เป็นครีมเนาะเป็นสเปรย์อย่างเงี้ยเจ้า
เจ้า นะ
แล้วคราวนี้ถ้าเรามีอยู่ที่บ้านเรามาซื้อสำเร็จรูปเป็นครีมเป็นสเปรย์ได้ไหมได้เจ้าก็เอา น้ำต้ม ต้มน้ำให้ร้อนนะเจ้าเสร็จแล้วก็เอาตะไคร้เนี่ยเจ้าเนี่ยเป็นมัดๆก็ได้เหมือนต้มน้ำตะไคร้อะเจ้าแล้วพอต้มเสร็จก็ปดมาเอามาวาง
เจ้า
ไอระเหยมันก็จะระเหยออกมาได้
อ๋อไล่ยุงได้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือใช้ง่ายๆได้ไล่ยุงได้เหมือนกันเจ้า
อ๋อ ไล่ยุง อ๋อน้ำต้มจะไคร้หอมเอนาเจ้าเนาะ
เจ้าก็แต่มันก็อาจจะอยู่ได้หม่อเมินเนาะ
เจ้า บาง <laughs> บางคนมันก็เอาใบมายูยียูยีอ่ะเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
เจ้าแต่มันก็เป็น เจ้า
ใบสดๆเนี่ยนะเจ้าอืม
ก็เอา มาวางไว้ก็ใจได้เจ้าเพราะว่าคือ
จ้ะ
หลักการก็คือ น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในเจ้าไข่หอมนะมันออกมา
อืมเจ้าบางชุมชนอันเปิ้นก็ทำเป็นธูปหอมเอียจะไล่ยุงอีเนาะจากตะไคร้หอมเอียเปิ้นอู้นะ จะไคร้หอมเป็นครีมก็มีนะเจ้าเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ที่อาจารย์บอกว่าต้องมีความเข้มข้นตะอันตะอันเปอร์เซ็นต์เอเนาะเจ้า ถึงจะไล่ได้เมินมะฮือเอเจ้า นอกจากนั้นละเจ้า
นอกจาก ก็จะมีเจ้าไข่ที่เราเอามาทำกับข้าวเนี่ยเจ้าก็ ไล่ยุงได้
อ๋อเจ้า จะไคร้ใส่แกงเนี่ยก็เจ้าตะไคร้อย่างเนี้ยเนาะ
เจ้าไล่ยุงได้อยู่
อ๋อ
นะคะแต่ว่าเราบ่ค่อยเห็นผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเพราะว่าถ้าเวลาเปิ้นกลั่นน้ำมันออกมาเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตที่ได้ของเจ้าไข่หอมมันจะสูงกว่า อีกกลุ่มหนึ่งก็พวกส้มเมื่อกี้เราพูดถึงส้มเนาะใกล้ๆกับส้มถ้าบ้านเราก็มะกรูด
อ๋อบะโคดเจ้า
น้ำเจ้าก็มี ฤทธิ์ในการป้องกันยุงเหมือนกัน นะเจ้า
อ่าฮะ
นั้นคนสมัยก่อนเปิ้นถึงเอา มะกรูดมะนาวอย่างเงี้ยนะเจ้าเวลาที่ เดินป่ากาหรือว่า ไปไหนกาเปิ้นก็จะพกเนาะมันสารพัดประโยชน์คือนอกจากที่ว่าเวลาเดินแล้วอิดๆก็เอามาบีบๆดมทำให้สดชื่นแล้วอย่างเงี้ยเจ้าก็ยังช่วยในการไล่ยุง ได้ตัวเจ้า
<laughs> เป็นภูมิปัญญาแต่เลยเนาะ จะอันหน่วยบะโคดนี่นะเจ้าคือดมแล้วมันชื่นใจเจ้าอาจารย์เจ้าเนาะเพราะว่าจะเป็นลมก็ดมได้ลมเดียวป่านปออาจารย์บอกว่าไล่ยุงได้แถมโอ้ได้สองเด้งเลยนะเจ้าเนาะอ่าฮะ
เนาะ เจ้า เจ้า เจ้า
อันนี้
นั้นในแง่ของการไล่ยุงเนี่ยจริงแล้วเวลาเราใจเราจะใช้เป็น พืชสดคือถ้าเราปลูกไว้ตามบ้านเป็นพืชสดก็ได้เอามาทำยังไงก็ได้เอามาบี้ๆหรือว่าบุบนิดนึงหรือจะหั่นเป็นแว่นๆในกรณีของพวก มะกรูดอย่างเงี้ยเนาะ
เจ้า
ก็คือน้ำมันหอมระเหยมันระเหยออกมาก็จะช่วยป้องกันยุงได้แต่ถ้า ใครไม่อยากใจเป็นพืชสดในกลุ่มพวกนี้เดี๋ยวนี้มันก็จะมีผลิตภัณฑ์ใน ท้องตลาดที่เราเลือกทั้งที่เป็นครีมเป็นโลชั่นหรือว่าเป็นสเปรย์หรืออาจจะเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ปั้นกลั่นออกมาเสร็จแล้วเอามาหยดใส่น้ำร้อนแล้วก็ตั้งไว้ในบ้านอย่างนี้ก็ได้เจ้า
อืมเจ้า อันนี้ก็แล้วแต่จะชอบแบบไหนนะเป็นทางเลือกนะเจ้าแต่ที่แน่กลิ่นบะคูดนี่มันหอมแต๊เลยนะเจ้าทำปรุงอาหารได้แล้วก็ยังมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างเหมือนกันนะเจ้าอย่างก็บะคูดนะเจ้าบางที่เปิ้นก็มีเอาฝานเป็นแผ่นบางๆเนี่ยเจ้าใส่จานงามๆเอาไปไว้ในห้องน้ำเอี้ยเจ้าอาจารย์เจ้าดับกลิ่นเนาะ
เจ้า เจ้าก็ช่วยดับกลิ่นเนาะ
อ๋อเนาะเข้าไปในห้องน้ำชื่นใจเจ้า อันนี้ก็ เป็นสมุนไพรนะสำหรับผิวหนัง
ก็ได้ประโยชน์หลายทางนะเจ้า
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพก็เสี่ยงแห่พอดีปากันได้ก็วันจันทร์ 6:30 นถึง 7:00 นเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเยี่ยมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า